สวัสดีครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ เราอยู่ที่สวนโนนหอมสุขใจนะครับ เพิ่งเลิกจากการทำงานนะครับ ก็ กลับมาสู่สวน อันนี้ไม่ได้ออกขายตลาดนัดนะครับ
กวักพระพรหมนะครับ
ตามที่สัญญากับลูกค้าไว้ว่าสิ้นเดือนจะแยกหน่อแบ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้คิวก็เต็มหมดแล้วนะครับ pre-order เต็มหมดแล้ว ถ้าใครชอบก็ต้องทักมาแล้วก็รอ งวดหน้านะครับ ของมีน้อยนะครับ นี่เป็นกวักพระพรหมนะครับ ว่ากันว่าเป็นสุดยอดในตระกูลกวักนะครับ เป็นกวักชั้นสูงนะครับ ใช้มือจับถ่ายนะครับ ก็อาจจะ สั่นๆหน่อยนะครับ มีลมแผ่วเบานะครับ ช่วงเย็นๆ สวยนะครับ นี่คือลวดลายของเขานะครับ ใบของเขาแก่เต็มที่นะครับ ก็ยาว จากเป็นรูปทรงหัวใจยาวๆนะครับนี่ครับ ประมาณสัก ถ้าวัดก็น่าจะได้สัก 40 เซนนะครับ จากหัวจนมาถึงหางนะครับ เป็นรูปหัวใจสวยนะครับ จะมีลวดลายนะครับ เขาชื่อว่ากวักพระพรหมมีริ้วๆนะครับ มีริ้วๆเป็นคลื่นๆนะครับ ทำให้มีมิติแล้วก็มองดูสวยงามนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่มีริ้วเนี่ยลายขาวๆนี้จะหมดคุณค่าทันทีเลยนะครับ แต่พอเขามีริ้วๆมันก็เลยทำให้เกิดมิติแล้วก็ ดูสวยงามนะครับเนี่ย นี่ถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่า ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังของใบ เนี่ยฮะด้านหลังของใบก็สวยครับ จะมีลาย ใบของเขาจะอ่อนๆนิดนึงนะครับ เป็นไม้ในร่มนะครับ ไม้โชว์ใบ ก็ขึ้นชื่อว่าตระกูลกวักก็จากลักษณะของใบนะครับ ใบของเขานะครับ มันคล้ายมือกวัก เวลาลมพัดนะครับ ก็จะกวักเข้าหาลำตัว แวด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 นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่อันนี้เป็นรูปหัวใจด้วยนะครับ ก็มาดูหน่อของเขานะครับ เขาได้กี่หน่อดีนะหนึ่งสองกำลังแทงขึ้นมาอีกก็สองหน่อหนึ่งสองสาม สี่ห้า ก็ จะได้ตาม pre-order สักสามหน่อ แล้วก็จะเก็บไว้สักสองหน่อนะครับ ไปขายในรุ่นต่อไปนะครับ ครับก็นี่ก็เป็นเนินสวัสดหาดสวรรค์ของผมนะครับใช้สำหรับชุบ ชีวิตของ พืชในสวนนะครับ ทำงานกลางแจ้งนะครับ รกหน่อยนะครับอิเล็กทริกะ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเราไม่ได้ setting ว่า โน่นนี่นั่นเพื่อให้ ถึงเวลานะครับแล้วก็ทำงานกันสดๆแบบฉบับของที่สวนเลยนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหากวักที่จะมาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูครับ โอ้โห ปกติไม่ รากแกเยอะนะครับ นี่ทำงานคนเดียวลำบากนี่แหละนะครับ จะพยายหลายเที่ยวแล้วแต่พอดีมาหาซื้อกระถางไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ไปหาซื้อแทบตายก็ได้มา2 ใบนะครับ ไอ้แพงๆมีอยู่นะครับ แต่มันก็เกินความจำเป็นนะครับตอนนี้กระถางขาดตลาดนะครับ ไม่ได้รดน้ำหลายวัน มัวแต่วิ่งงานอย่างเดียว จะมีไข่ไหมนะ มีไข่ไหมครับ นี่คือไหลนะครับ อันนี้ก็สามารถเพาะได้นะครับ พระอาทิตย์ลงเร็วมากเลยนะครับถ้ามืดก็ถือว่าจบกันนะครับ ได้มาแล้ว1หน่อครับ อันนี้ยังไงก็ติดนะครับตัวนี้มีหน่อเล็กแถมด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้ต้อง นั่นนิดนึงนะครับถ้าพลาดมาก็คือเสียของเลยนะครับ อันนี้มีหน่อเล็กแถมด้วยนะครับเนี่ย2 หน่อ3 แง่ง นี่ครับอันนี้ก็1หน่อนะครับ หน่อนี้ก็คือไหลของพวกตัวนี้นี่เองนะครับมันก็จะไหลไปแล้วก็จะแตกหน่อขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไปตัดเป็นท่อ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 นก็ลุ้นได้นะครับไว้ลุ้นเหมือนกันนะครับ บางตัวก็หน่อยังกอดอยู่กับแม่อยู่เลยนะครับต้องค่อยเช็ดแซะเอานะครับ ต้องให้รากมันติดมาด้วยนะครับ ถ้ารากมันไม่ติดแล้วก็ เสียของเลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ได้มาอีกหนึ่งนะครับนี่มีหน่อเล็กติดมาด้วย สองหน่อต้องไปเลี้ยงเอานะครับ สวยมากนะครับใบมัน สรุปแล้วก็ มันก็ได้ นี่ได้4หน่อใหญ่กับ2หน่อเล็กนะครับ นี่ต้องวัดดวงนิดนึงนะครับ ถ้าทำไม่ดีก็ต้นแม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็ หัวมันนะครับ เราไปผ่าได้นะครับ ผ่าเป็นหลายหัวได้ อันนี้ก็คือโคนไหลของมันนะครับ สามารถปลูกได้เหมือนกันนะครับ ของผมไม่มีวิชาการนะครับทำจาก ประสบการณ์นะครับ นี่ก็เป็นไหลของมันนะครับ เนี่ยก็แทงแง่งขึ้นมาแล้ว2แง่งนะครับ ก็ปลูกได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็ไหลของมันนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ เพราะว่าไม่ใช่นะครับ เป็นกิ่งไม้มัวแล้ว ครับเอาแค่นี้พอนะครับ ตอนนี้ก็มันจะมี ที่แทงขึ้นมาอีกแล้วหน่อหนึ่งนะครับ มันหน่อมันจะแตกออกมาจากตรงนี้นะครับ นี่คือด้านหลังของมันนะครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับ ขนาดด้านหลังนะครับ มองกันจะๆนะครับ ต่อไปการปลูกนะครับ ไม่ได้แช่กาบมะพร้าวไว้ด้วยครับ เพราะไม่คิดว่าจะได้ทำวันนี้นะครับ พอดีเวลามันเหลือก็ โจะๆกันไปเลยครับ ได้มาแล้วนะครับ กาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็นี่เป็นกาบมะพร้าวนะครับ พอดีมัน ล้างน้ำมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นแกลบเก่านะครับ ที่หมัก จนมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ แกลบเผานะครับ หลังจากแกลบเผาแล้วก็จะมีดิน ผมใช้ดินเก่า ดินหมักดินเก่านี่แหละครับ เป็นกระถางต้นไม้มันก็จะเกิดดินในนี้มันจะมีดินเกิน ผมก็มากองไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ คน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  มืดแล้วมืดแล้วรีบทำ ดินที่ปลูกเขามันต้องโปร่งนิดนึงนะครับ รากเขาจะเน่านะครับ อย่างที่แกะให้ดูเมื่อกี้นะครับ ดินมันจะเป็นโปร่งๆนะครับ แล้วก็ มันจะสามารถไปได้ไกลนะครับ รากของเขาจะเดินได้ดีนะครับ จะทำให้หน่อเขาแตกง่ายนะครับ เดี๋ยวจะลงต้นแม่ก่อนครับ เอาเป็นพวกกาบมะพร้าวนะครับลองสูตรมันก่อน ถ้ามีพวกฐานก็ฐานมันก็ดีนะ ตัดหัวมันไปแล้วนะครับอันนี้คือรากมันนะครับ รากมันเยอะมาก ดึงออกหน่อยก็ได้นะครับ มันมีรากหลักของมันอยู่แล้วมันยังไงมันก็ไม่ตายนะครับ ถ้าน้ำไม่ขังจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ ปลูกกวักพวกนี้ต้องปลูกประมาณนี้นะครับ อย่าเอาต้นเขามาไว้บนปากกระถางนะครับเพราะเวลานั้นใบเขาจะตกแผะลงมานะครับ ต้องเอาเขาไว้ลึกๆนะครับ แล้วก็แผ่รากเขาออกไปเลยนะครับ ระวางเขาไว้ลึกๆ เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าวางขนาดนี้แล้วถมดินขึ้นมาจนเต็มปากกระถางนะครับนั่นก็ไม่ใช่อีกนะครับเพราะว่าถ้าถมดินสูงเขาจะไม่เกิดหน่อนะครับ นี่เป็นดินเก่าของเขานะครับ ใส่ไป เขาจะเคยชิน ระหว่างผสมดินถ้าเรามีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอกด้วยก็ได้นะครับเพราะเขาชอบปุ๋ยคอกนะครับ ถ้าเป็นพวกนี้ผมจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเพราะว่าเขาชอบเปื่อยนะครับ เนี่ยครับเราถมแค่นี้ก็พอนะครับไม่ต้องไปถมขึ้นมาจนถึงปากกระถางนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วหน่อเขาจะเกิดยากนะครับ ถ้าเราถมประมาณนี้ เสร็จ ใช่ไหมครับ มันจะแตกต่างจากที่ผมถ่ายให้ดูตอนที่ยังไม่ดึงกระถางนะครับ เห็นไหมครับมันจะแผ่บารมีสวยงามมากนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลามัน โตเต็มที่ใบมันตกมันจะมีขอบกระถางคอยรับใบมัน แล้วทีนี้รัศมีของพุ่มมันจะสูงจะกว้างขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไว้ดูช่วงท้ายๆคลิปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง
กวักพระพรหมนั้นมันยังมีเรื่องเล่าที่แตกต่างออกไปอีกนะครับ
มืดแล้ว
จากที่เมื่อสมัยที่ผมเรียนหนังสือนั้นผมเคย อ่านจากหนังสือ แถวแถวสวนจตุจักรนะครับ ซึ่งจะมีการนำเสนอที่แตกต่างไปจากที่เรารู้จักมานะครับ กวักพระพรหมในอดีตนั้นมันหมายถึง พรมที่ปูพื้นนี่เองนะครับ เนื่องจากลักษณะของใบ ที่ยาวและยังมีลวดลายเป็นริ้วๆนะครับ เป็นลวดลายที่ พาดมันลักษณะของพรมของอาหรับนะครับ แล้วก็มีริ้วๆนะครับ ซึ่งเมื่อต่อมาแล้วได้มีการนำเข้ามาปลูกในบ้านเป็นไม้ประดับนะครับก็ พอเอาเข้ามาปลูกในบ้านเป็นไม้ประดับก็เลย เปลี่ยนชื่อมาเป็น กวัก พระพรหมเพราะว่า คำว่าพระพรหมนั้นหมายถึงเทพสูงสุด ใน1 ใน 3 องค์ของศาสนาฮินดูนะครับ อันได้แก่พระอิศวรแล้วก็ พระ นารายณ์แล้วก็ พระพรหมนะครับ พระพรหมคือเทพเจ้าแห่งความดีนะครับ เทพเจ้าแห่งความเมตตา เมื่อใครได้ครอบครองก็ เปรียบเสมือนว่า มีเทพเจ้า มีพระพรหมคอยปกปักรักษาแล้วก็ มีความเมตตา กรุณามีความร่มเย็นในบ้านนะครับ เรียกว่า ถ้า ใครได้ครอบครองกวักชนิดนี้แล้วเปรียบเสมือนว่ามีพระพรหมเข้ามาปกปักรักษาอยู่ในบ้านนะครับทำให้คนในบ้าน พบกับความร่มเย็นพบความ สงบสุขแล้วก็ เป็นเมตตามหานิยมคำว่าเมตตามหานิยมนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเกี่ยวกับเสน่ห์ชู้สาวหรืออะไรนะครับ แต่หมายถึงเป็นการปฏิสัมพันธ์กันนะครับอย่าง เขามีความงามของตัวเขาเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ คนที่ผ่านไปมา พบเห็นก็จะสะดุดตาก็จะแวะเข้ามาทักทายเมื่อแวะเข้ามาทักทายต่างคนต่างก็ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันก็ จะเกิดการแลกเปลี่ยนนะครับเกิดการแลกเปลี่ยนแล้วก็ จะเกิดกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็จะเกิดการซื้อขาย อันนั้นก็คือเป็นโชคลาภเป็นตัวเงินมาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับชู้สาวนะครับคำว่ามหานิยมนะครับ นี่ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของกวักพระพรหมนะครับที่ผมเคยได้อ่านมาจากหนังสือนะครับก็อาจจะ ไม่เหมือนกับที่เราได้ดูมาหลายคลิปนะครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งแง่มุมที่เรานำมาเสนอแล้วก็ รับรู้ แตกต่างไปจากที่เรารับรู้มานะครับ ก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์กับทุกคนนะครับ